สวัสดีครับมื้อนี้ก็ มาเจอกันแล้วครับกับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้ มารีวิวนะครับผานหกนะครับใบยี่สิบหกนิ้วนะครับ ดี เอช สองหกหก เจ ดับเบิลยู นะครับ เห็นไหมครับใบเต็มนะครับใส่งานหน่อยครับใส่งานมาถึงห้าสิบไร่นะครับตัวนี้ <coughs> ใส่งานมาถึงห้าสิบไร่ครับสี เดิมๆแล้วครับสีงามแห้งครับ <laughs> แต่ว่าผมบ่ได้ล้างทำความสะอาดไว้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้งามครับงามหูสลักแน่นๆนะครับ บ่มีแทบจะบ่มีร่องรอยนะครับ สภาพสวยสีสันสวยนะครับตัวนี้ สี่หมื่นห้าพัน นะครับราคาต่อรองได้ครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ หรือเขาว่าเบิ่งก่อนได้ครับอยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ก็ถ้ามาจากตัวเมืองอุดรนะครับก็ ออกจากไฟแดงกุดจับมาประมาณสองกิโลอยู่ซ้ายมือนะครับติดกับปั๊มบางจากนะครับ เส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับ อ่าได้สนใจนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้าอีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สองก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ